หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนช้อปปิ้งวีจองบูธ 0901978310
รู้ไหมของที่เราเตรียมเนี่ยในภาษาเชฟเขาเรียกว่าอะไร
Banana banana
ไม่ใช่ <laughs> กล้วยที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน นี่อะไร ตอนหั่นมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เขากินไปแล้วเขาก็ วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆไปดูโรงหนังสุดพิเศษที่ Kids Cinema นะคะ นี่คืออะไรกันแน่เนี่ย มีทั้งบ้านบอลมีทั้งสไลเดอร์ยังมีเตียงนุ่มด้วยมิกหรือว่ามันคือสวนสวรรค์โอ้สวนสวรรค์มาแล้วจ้า ช่วงเด็กฝึกงาน พี่แพรขานสงสัยว่าทำไมผักเนี่ยมันต้องอยู่ชั้นบนไข่เนี่ยก็ต้องอยู่ชั้นบนแต่ทำไมมะเขือเทศต้องอยู่ชั้นล่างทำไมเขาไม่สลับกันนะคะ
อืม ต้องไปถามเชฟแล้วแหละแบบเนี้ย อืม
แล้วหนูก็สงสัยว่าทำไมเชฟต้องใส่หมวกหรือว่ามีหนูอยู่ข้างในเพราะคนที่มีหนูอยู่ข้างในฉลาดหนูเคยเห็นในการ์ตูน
โอ้โหเหรอ
ใช่
ในหมวกเชฟมีหนูนี่เองเหรอสวัสดีเข้ารายการก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับน้องชาบูในรายการหนูทดลอง Little Explorers ค่ะ
อืมวันนี้เนี่ยชาบูมีคำถามเยอะเลยเนาะสงสัยตรงไหนอีกไหมคะเนี่ย
ทำไมแป้งมันไม่เหมือนกันเหรอคะบางอันมันก็เป็นแป้งแบบสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมมีรูปทรง
ทรงไม่เหมือนกันแซนด์วิชแต่ละที่ทรงไม่เหมือนกันใช่ไหมวางก็ไม่เหมือนกันจัดหน้าก็ไม่เหมือนกันหั่นก็ไม่เหมือนกันอีกโอ้โหคำถามเยอะมากเลยถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเราไปฝึกงานเป็นเชฟไหมไปหาเชฟตัวจริงกันดีไหมอยากลองไหมคะ
ใช่ มันต้องวางเหมือน จ้ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พี่พาไปฝึกงานเป็นเชฟกัน
เจ๊
โอเค แต่กินก่อนนะอันเนี้ยเราต้องกินให้หมดก่อนเราถึงไปฝึกงานได้เอาไหม
ตอนเชฟมือใหม่หัวใจเกินร้อย
วันนี้ชาบูจะได้เจอกับเชฟตัวจริง นัดกันที่ Bright Side Brunch Bar ร้านอาหารเปิดใหม่สุดน่ารักใจกลางเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟพี่ตูนหนูอยากมาฝึกงานเป็นเชฟค่ะ
สวัสดีครับ โอ้จริงเหรอครับ
ค่ะ
เชฟคือคนที่เปลี่ยนของธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นจานพิเศษ ทั้งรสชาติ หน้าตา และความรู้สึกด้วยค่ะ
ไหวหรือเปล่าเรา
ไหวค่ะ
อยากเป็นเชฟเหรอ
ค่ะ
อ๋อทำไมถึงอยากเป็นอ่ะ
เพราะว่าอยากทำอาหารค่ะและหนูเห็นในการ์ตูนว่ามีเชฟกับหนูอะค่ะคือหนูอยู่ในหมวกของเชฟแล้วเชฟก็ทำอาหารอร่อยมาก
เหรอแล้วเขาเอาหนูในหมวกมาทำอาหารด้วยไหม
ไม่ค่ะสุดท้ายก็คือเป็นกู้หูค่ะ
อ๋อเป็นคู่หูอ้าแต่ว่าอาชีพเชฟจริงๆอ่ะในหมวกเขาต้องไม่มีหนูนะเออมันมีไม่ได้นะเขาใส่หมวกเพื่อรักษาความสะอาดไม่ให้ผมมันตกลงไป แล้วรู้เปล่าว่าอาชีพเชฟทำอะไรบ้าง เออ
ทำอาหาร เสิร์ฟอาหาร
เฮ้ยไม่ต้องเสิร์ฟเฮ้ยไม่ต้องเสิร์ฟ <laughs> เชฟไม่ต้องเสิร์ฟพี่จะบอกก่อนว่าเชฟเนี่ยเขาไม่ได้ทำอาหารอย่างเดียวนะเขาทำหลายอย่างนะเชฟเนี่ยก็ต้องทำอาหารแล้วก็ต้องดูแลคนในครัวด้วยเตรียมของดูแลรักษาความสะอาดไม่ใช่แค่ทำอาหารทำหลายอย่างนะ ไหวหรือเปล่า
ไหวค่ะ
จริงเปล่า แล้วเคยทำอาหารอะไรมาบ้าง
เคยทำไข่เจียวตอนเข้าค่ายค่ะ
เคยทำไข่เจียวตอนเข้าค่ายทุกคนเลยนะเวลาถามเด็กต้องบอกว่าเคยทำไข่เจียวแล้วเคยหั่นอะไรไหมเคยลองหั่นไหม
เคยเห็นอะไรสักอย่างแต่ว่าจำไม่ได้เลย
อ่าไม่เป็นไรเอางี้ถ้าอยากเป็นเชฟเดี๋ยวพี่จะให้ลองทำดีไหม
เย้
ให้ลองทำดีไหม
ดีค่ะ
คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้เดี๋ยวพี่จะให้ลองดู เออ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวจะฝึกการเป็นเชฟแต่ว่าเรามีเด็กฝึกงานอีกคนหนึ่ง งั้นขอต้อนรับน้องธิดา เย้มาเลยครับสวัสดีสิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเก่งมากอันนี้น้องธิดาเป็นลูกของพี่เอง เดี๋ยวมาฝึกกันนะ
สิ่งที่เชฟควรรู้ข้อที่ 1 ล้างมือให้สะอาดก่อนลงมือทำนะคะ
นี่เดี๋ยวจะพาดูครัวนี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่เตาเห็นไหมนี่แล้วก็อันนี้เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเราเอาไว้ทอดเฟรนช์ฟรายใช่เดี๋ยวเราไปล้างมือกัน มาล้างมือตรงนี้
ว้า
โอเค
ยอ
โอเคค่ะป้าย
สิ่งที่เชฟควรรู้ข้อที่ 2 เตรียมของให้พร้อมและหั่นให้น่ากินค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับว่าการเป็นเชฟเนี่ยเราก็ต้อง เลือกวัตถุดิบด้วย ทำความสะอาดล้างมือของเราด้วยให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมวัตถุดิบวันนี้เดี๋ยวจะให้ลองเตรียม กล้วย ทั้งสองคนปอกกล้วยเป็นไหม
ปอกกล้วยเป็นค่ะ
เป็นนะถ้าเป็นไหนลองเลยไหนลองปอกให้ดูสิ
หนูพอ
เอ้ยธิดาเก่งอุ้ยน้องชาบูก็เก่งอุ้ย อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ <laughs> อย่าเพิ่งกินปอกกล้วยวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหั่นกล้วยเสร็จแล้วเนี่ยเวลาหั่น
เจีย
สำคัญมากสำหรับเชฟ ฮะ แอบกินนะ <laughs> เราต้องหั่นให้ทุกชิ้นมีขนาดเท่ากันถนัดขวาใช่ไหมครับจับของมือซ้ายแล้วก็หั่นลงไปจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดลงไปและอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็หั่นให้มีขนาดเท่ากัน
โอเค
อย่างนี้เอ้ย <laughs> ใหญ่จังเลยอ่ะมันใหญ่เกินไป นี่เอาชิ้นอย่างนี้สิโอ้โหนี่อย่างนี้เอาชิ้นอย่างนี้เห็นไหมหั่นให้มีขนาด
เอีย เปื่อน
เอ้ยธิดาเก่งมากมีขนาดเท่ากัน
มันกลายเป็นลูกแอปเปิ้ลแล้ว
อาชาบุ เอ้ย ไม่เป็นไรอันนี้พอได้แล้วไม่ต้องหั่นแล้ว <laughs> ไหว ลองหั่นชิ้นนั้นดู เวลาเราจับมีดเราจับให้แน่น ชาบูเก่งมากนั่นแหละโอเคอย่าลืมกล้วยที่เหลือด้วยนะยังมีอยู่นะ รู้ไหมของที่เราเตรียมเนี่ยในภาษาเชฟเขาเรียกว่าอะไร
Banana banana
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ของทั้งหมดที่เราเตรียมไว้สำหรับขายเนี่ยมันคือวัตถุดิบใช่ไหมแต่จริงๆเขามีชื่อเรียกนะในครัวเขาเรียกว่า Mise en place
Miss and Paa
ไหนพูดสิ
Miss and Paa
เก่งมากมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ เก่งมาก เสร็จแล้วอาทิตย์หน้าเสร็จแล้วชาบูเสร็จยังคะ มัวแต่ขำอ่ะเราอ่ะ ไหนขอดูผลงานหน่อย
อันนี้มันไม่ใช่
ให้กิน
ไก่
<laughs> สองคนนี้ถือว่าโอเคพอใช้ได้การหั่นพอใช้ได้ทีนี้มีอีกหนึ่งบททดสอบ
สิ่งที่เชฟควรรู้ข้อที่ 3 ใส่ใจความสวยงามของจานอาหารค่ะ
ต่อไปเป็นการตกแต่งจานด้วยการใช้ซอสนี่จะมีซอสช็อกโกแลตให้เดี๋ยว
ไง
จะทำให้ดูก่อนนะว่าเราทำยังไงอย่างถ้าง่ายที่สุดเลยเราทำเนี่ยเป็นจุดอย่างนี้เฉยๆนี่อย่างนี้เห็นไหม
แล้วก็
จุดใหญ่กลางเล็กอันนี้ง่ายที่สุด หรือเราจะทำเป็นวง
เอ้ยอยากทำเป็นโรงอ่ะ
อย่างนี้ หรือว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วก็อันนี้ขั้นกว่าเราก็ใช้ช้อนอย่างนี้ปาดอย่างนี้เห็นไหม
อุ้ยหนูชอบอันเนี้ยมากเลยอ่ะ
เห็นไหม ทำได้ไหม
ทำได้
ลองทำดูเอาเลยครับมาไหนลองดูซิเวลาบีบระวังนะอย่าบีบเยอะโอเค
ขอแค่ไหน
เฮ้ย <laughs> โอ้ยโอ้เป็นหน้ายิ้มเป็นหน้ายิ้มก็ได้ใช่เนี่ยก็คือเวลาเราตกแต่งเนี่ยเราก็ใช้ซอสช็อกโกแลตซอสสตรอเบอรี่อะไรก็ได้หลายๆสี
แบบนี้เหรอ
แล้วเราก็ลองเอาช้อนปาดๆได้ไหม
เฮ้ย
ใช้ด้านนี้ปาดลงอย่างนี้
นั่นช้อนหนู
เก่งมากเห็นไหมการตกแต่งเนี่ยมันแล้วแต่เราเลยเฮ้ยธิดาดูสิพี่ชาบูเขาเขียนคำว่า love อุ้ย love you <laughs> ตอนนี้เราก็แต่งจานเป็นแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนทำแพนเค้ก
หลังจากรู้พื้นฐานไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการล้างมือให้สะอาด เตรียมของจัดจานให้สวยงาม ตอนนี้เชฟชาบูและเชฟธิดาพร้อมแล้วค่ะสำหรับการทำเมนูจริง
เอาละครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำแพนเค้กกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ผสมแป้งแพนเค้กเองด้วยนะตอนนี้ก็จะมีแป้งที่เตรียมเอาไว้ให้นะครับมีไข่ไก่ แล้วก็อะไรครับ
นม
โอเคเก่งมากตอกไข่ใส่ในชามนี้ไหนดูซิว่าทั้งสองคนตอกไข่ได้ไหม
ปอกไข่
ไม่เอาเปลือกนะเอาแต่ไข่นะ
มา ใช่
ได้ไหมทำได้ไหมเฮ้ยชาบูเดี๋ยวรอน้องก่อนนะ
สวยจิ๊บเลยอ่ะ
เอาธิดาทำไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้
ดูกวด
เสร็จแล้วเอาไข่ใส่กับนมใส่เลยค่ะ เทไข่ใส่นม
อุ้ย แล้วคนไหมคะ
คนเบาๆนะค่อยๆคนให้ไข่มันแตก
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อเนี่ยต้องจิ้มจิ้มก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วต้องจิ้มจิ้มให้ไข่แดงเขาแตก อันนี้เป็นของเปียกใช่ไหมอันนี้ของแห้งเราของเปียกผสมกัน
ป๊าป๊ามันเปื้อน
แล้วก็ใส่ของแห้งไม่เป็นไรค่ะ
ป๊าป๊ามันเปื้อนก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นสีส้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จากสีขาวกลายเป็นสีส้มอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่
มันคือเวทมนต์ใช่มันคือเวทมนต์
ใช่ เห็นไหม
สนุกอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เอ้ยเก่งมาก
โอ้ มันเข้ากันหรือยังคะ
เข้ากันแล้วเสร็จแล้วเทนมใส่ลงไปในแป้งใส่เลย เทลงไปเลย
อุ้ย แล้วก็คนเหรอคะ
ใช่แล้วก็คนให้เข้ากันมันจะหนักนิดนึงเราคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้าเอ้ยชาบูเก่งมาก
เอ้า อย่างนี้เหรอคะ แบบนี้เหรอให้แป้งมันหายไปอ่ะ
ใช่เราต้องคนให้แป้งกับนมเนี่ยผสมกัน
ทุกคนเร็ว ให้มันผสมกันอุ้ยสีเหมือนแพนเค้กเลย
อ้าวใช่มันก็คือแป้งแพน
เสียมันแบบสีเนื้อเนื้อ
ไหนดูสินี่ตรงนี้เห็นไหมมันติดขอบเราต้องปาดนี่ปาดตรงขอบเขานี่เห็นนะมันมีแป้งอยู่เห็นนะ
ได้ได้
อย่ายกสูงเดี๋ยวหก <laughs> อดกินนะเก่งมากเลย เนี่ยเท่านี้ เราก็ได้แป้งแพนเค้กแล้ว
ไอ้เบื่อแล้วมั้งแต่ปะหอมกลิ่นเหมือนไข่เลย
ใช่เพราะว่าเราใส่ไข่ใส่นมลงไปไงอันนี้ก็คือจำได้ไหมที่บอกว่าอันนี้คือมิสอังคลาจำได้ไหมมิสอังคลา
อันทราคืออะไรเหรอคะ
ก็คือของที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะขายในร้านอาหาร
อ๋อ วัตถุดิบ
วัตถุดิบใช่ คือเราต้องเตรียมเนี้ยเตรียมเอาไว้ก่อนแต่พอเวลาลูกค้าสั่งขอแพนเค้กหนึ่งจานเราค่อยเอาอันเนี้ย ไปลงในเตาแพนเค้กอันนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าจะสั่งแล้วนะเดี๋ยวจะต้องเอาลงเตาแล้วนะโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว
หนูวางเลยนะ
ลงเตาแพนเค้กเลย โอเคครับพร้อมไหมเชฟฝึกหัดทั้งคู่
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมค่ะ
อันนี้คือเตาแพนเค้กตอนนี้ร้อนนะห้ามจับเสร็จแล้วพี่จะทาเนยให้
อู้ อยากทาทางทา
นะ ให้ทาคนละหน่อยอธิดาทาก่อน
ทาตรงไหนอ่ะ
ทาบนเตาค่ะนิดนึง เห็นไหมมันร้อนเห็นไหม ให้พี่ชาบูทาบ้างเห็นไหมมันร้อน ระวังนะ
ระวังนะต้องจับไกลไกล ไกลไกล
ไม่เป็นไร
เอาแม่ละให้ฉันไป
มา
มา
ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเนยมันจะกระโดดขึ้นมาได้ถ้ามันร้อนมากๆหอมไหม อันนี้คืออุปกรณ์
หอมเลยป๊า
ชาบู
Thank you.
ที่นั่น เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่แพนเค้กชาบูทางนี้ธิดาทางนี้โอเคไหม
3 2 1ไป
โอเค
เอาใกล้ๆ
มีอันนี้กลมสวยอ่ะพอก่อน เราต้องรอให้แพนเค้กเนี่ยสุกแล้วเดี๋ยวจะกลับแพนเค้กให้
และห้ามไปจิ้มกินด้วย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าแพนเค้กเราเริ่มสุกแล้ว
เราต้องรอให้บาโบมันพองกันโอ้
เฮ้ยรู้ได้ไงที่ดา
อะ
นี่เวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ยจุดๆเป็น
ใช่
bubble แปลว่ามันเริ่มสุกแล้ว
ก็หนูดูจากอันเนี้ย ใช่แปลว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
แปลว่าเราสามารถ
อู้
พลิกเขาได้แล้
ว้า
วนะ
ย มันไม่อ่ะ
เอ้ยอันนี้กินมันหอมน่ากินนะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมหอมไหม
หอมมาก
น่ากินไหมหิวยัง
หิวแล้วอ่ะหิวแบบ ไม่กินแต่ว่าหนูไม่หิวเพราะหนูกินกล้วยมาละเพราะหนูกินกล้วยมาละ
<laughs> ชาบูหิวหรือยังคะ เอ้า กล้วยที่เราหั่นเมื่อกี้เปล่า รู้ไหมว่าให้หั่นไว้ทำอะไร
หันไปกินหันไปกิน หันไปเอาไว้ตกแต่ง
จริงๆแล้วกล้วยเอาไว้ตกแต่งนะถ้ากินหมดแล้วจะทำยังไง
ก็อดตกแต่ง
เดี๋ยวจะแบ่งของชาบูใส่จานไว้ก่อนนะ อันนี้ของชาบูใช่ไหม
หนูขอทำอีกอันนึงอันนี้มีคำนึงขอทำ
อ่านได้ไหมอ่านระวังนะอ่าน
ระวังนะชาบู
<laughs> โอเคพอได้ โอเค เชฟฝึกหัดทั้งสองตอนนี้ได้เวลาตกแต่งจานก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้ว พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แล้วกล้วยที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน แล้วของชาบูล่ะ
ไม่กินแต่ว่าหนูไม่หิวเพราะหนูกินกล้วยมาละเพราะหนูกินกล้วยมาละ
ชาบูหิวหรือยังคะ ของชาบูอยู่ไหน นี่อะไร นี่อะไรอ่ะ ตอนเดี๋ยวก่อนตอนหั่นมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันหดอ่ะ
เขากินไปแล้วเขาก็ ไอ้กินเลยเลย
อ๋อเขากินหมดเราแอบกินของที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงอ่ะเราแอบกินก่อนไม่ได้นะ ก็ใช้เท่านี้ไปอ่ะตกแต่งได้มีซอสช็อกโกแลตให้มีซอสเบอร์รี่ให้ด้วยแล้วก็มี sprinkle
สติงเกอร์
น้ำตาลไอซิ่งโรยน้ำตาลไอซิ่งเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้นะ
โรยแป้ง
อย่างนี้นะ
อยากโรยอ่ะป๊าป๊า
เห็นไหม แล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยก่อนที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าตกแต่งให้สวยงาม
หนูจะแต่งเลยนะ
เฮ้ยอย่าแอบกินเวลาทำงานห้ามแอบกิน เวลาทำงานอย่าแอบกิน ตกแต่งให้สวยงามโอเคเพราะว่าอาหารเนี่ยนอกจากรสชาติอร่อยแล้วหน้าตาต้องสวยงามด้วยเห็นไหม
ตังกุลิกุลิกุ
แพนเค้กของสองเชฟจิ๋วดูท่าทางไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยแต่ว่าน้องๆก็ดูสนุกแล้วก็ภูมิใจกันสุดๆเลยค่ะ
เอาละทั้งคู่เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวเราต้องเอาไปให้กรรมการช่วยกันตัดสินก่อน
และนี่ก็คือทีมงานของเราค่ะพร้อมจะช่วยตัดสินแพนเค้กน่ากินของทั้งสองเชฟจิ๋วกันแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ฝึกเป็นเชฟฝีมือพอๆกันเลยนะเป็นไงสนุกไหมทั้งคู่
สนุกค่ะสนุกมากเลยสนุกมาก
สนุก สนุกว่าทำกับข้าวสนุกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค
วันนี้การฝึกงานของหนูผ่านไหมคะ
จะผ่านนี้ไหมให้หั่นของก็หั่นได้นะแต่ว่าปัญหาคือ
แต่ว่ากินกล้วยไป
ใช่เขากินไปหมดเลยลูกค้าไม่ทันได้กินเลยอ่ะเชฟกินหมดเลยอย่างเงี้ยลูกค้าก็หิวสินะแต่ก็
ใช่
ไม่เป็นไรให้ผ่านก็ได้ให้ผ่านก็ได้ เก่งมาก แล้วก็อย่าลืมนะเป็นเชฟเนี่ยอย่างที่บอกนอกเหนือจากการทำอาหารแล้ว ความสะอาดสำคัญที่สุดเพราะว่าเราต้องทำอาหารให้คนกินถ้าเราไม่สะอาดคนกินจะปวดท้องจะไม่สบายถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความสะอาดสำคัญที่สุดเลยนะครับต้องฝึกความสะอาดเยอะๆล้างมือตัดเล็บให้เรียบร้อยนะ เล็บยาวไหม เห็นไหมถ้าใครที่อยากเป็นเชฟเนี่ยตอนอยู่บ้านก็ลองช่วยคุณพ่อคุณแม่หยิบจับนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้นะจะได้เป็นนิสัยติดตัวเราจะได้รักการทำอาหารโอเคไหม
เดี๋ยวหนูจะใช้วิธีที่พี่ตูนสอนเนี่ยใช้หมดเลยค่ะ
ไปช่วยที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณพี่ตูนมากเลยนะคะที่สอนหนูการเป็นเชฟ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากยินดีครับสนุกสนานมาก
ค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวชมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และนี่ก็คือภารกิจเชฟเด็กของน้องชาบูและน้องธิดาค่ะสนุกได้ความรู้และทั้งสองคนยังบอกว่าอร่อยมากๆอีกด้วยนะคะ
พบกับความน่ารักสดใสของน้องๆวัย cute ทั่วประเทศ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์9โมงเช้าทาง Amarin TV HD ช่อง 34
หนูทดลอง Little Explorers